ชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร การสื่อสารและการโทรคมนาคม เป็นหรือผู้แทนนะครับแถลงผลการพิจารณาครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพกับผมนายนิเวศ พันเจริญวรกุลสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคม ตามที่ท่านประธานได้กล่าวนะครับว่าทางคณะกรรมาธิการของเราเนี่ยได้รับมอบหมายจาก ท่านประธานวุฒิสภาให้ศึกษาพรก ฉบับนี้ เป็นการล่วงหน้านะครับซึ่ง ผมต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงว่าการกระทรวง ดี เอส นะครับที่ท่านได้พยายามผลักดันให้ออกพรกฉบับนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเราได้เคย ปรึกษาท่านอยู่ตลอดว่าภัยจาก ไซเบอร์ครามภัยจากการหลอกลวง ออนไลน์ก่อให้เกิดความเสียหายมหาศาลกับประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวบ้านหรือข้าราชการโดยเฉพาะข้าราชการที่ เกษียณอายุเงินบำนาญถูกหลอกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย จะทำอย่างไรถึงจะป้องกันปราบปรามและก็ชดใช้ให้กับบุคคลที่ได้รับความเสียหายนะครับเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งทางคณะกรรมาธิการของเราจึงได้มีการศึกษาใน รูปแบบต่างๆดังนี้นะครับ เราได้มีการจัดประชุม สัมมนานะครับโดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง stakeholder ต่างๆเข้ามาร่วมงาน ซึ่งในการประชุมเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวง ดี เอส นะครับท่านศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิสรอัตท่านพลตำรวจเอกณัฐธรเพราะสุนทรนะครับท่านเป็นกรรมการกสทช.ท่านอรมนจากธนาคารแห่งประเทศไทยและก็ยังมีบริษัทให้บริการ โทรคมนาคมอีกสองบริษัทมาร่วมให้ความคิดเห็นนะครับซึ่งเราได้ข้อมูลแล้วก็ความคิดเห็นมากมายเพราะว่าพรกฉบับนี้นะครับถึงแม้จะออกมาดีแต่ก็ยังมีหลายๆประเด็นที่เดี๋ยวทางท่านรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งจะได้ชี้แจงนะครับมันจะมี ข้อเสนอแนะข้อที่เราคิดว่าน่าจะต้องปรับปรุงอีกนะครับนอกจากนี้เรายังได้ เรียนเชิญท่าน หัวหน้าศูนย์สปอทนะครับมาร่วมประชุมพิจารณานะครับว่า ทางศูนย์เนี่ยได้ดำเนินการ หรือได้เตรียมเตรียมการไปถึงขั้นไหนนะครับซึ่งท่านก็ได้บอก กับพวกเราว่ามันจะมีกฎหมายเรียกขออนุญาตเรียกกฎหมายลูกนะครับแต่เป็นข้อข้อกำหนดที่ออกตามพรกเนี่ยอีกมากมายที่จะต้องออกมาเพื่อให้พรกฉบับนี้มีความสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพในการบังคับใช้นะครับในการนี้ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับขออนุญาตให้ท่าน สุทนกล้าการขายซึ่งเป็นรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งได้ ให้รายละเอียดจากการที่คณะกรรมาธิการของเราเนี่ยได้มีการศึกษามาแล้วขอขออนุญาตท่านประธานครับขอบพระคุณครับ